เฮ้ยใกล้อยู่
โอ้ลุงงี้กูแจมาดีกว่า
เอากุญแจไม้สัตว์
เอาเหรอ
แต่แต่มันมีคนนะดิ
รู้ได้ไง
ถ้าเราเพราะถ้าเราเกิดตรงนี้มันก็ต้องมีตี้ไปเกิดตรงนู้น
ไม่มีหรอกเชื่อกูดิ
เอาอะไรมามั่นใจวะ
เออถ้ามีก็คิดซะว่าฟาร์มของให้มึงแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่รู้ฟาร์มของให้มึงหรือฟาร์มของให้ทีมนู้น
แปะอุ้ย โอ้โหข้างล่างโคตรเดือด
พี่ก็เป็นแบบนี้นะ
ช่วยด้วย มีตู้เซฟ
เข้าวันนี้ไม่ได้
โอ๊ย
มีตู้เซฟ
เออมีตู้เซฟก็เปิด
มีคอสอง เปิดแล้ว
โอ้
Ultra One, be advised that safe is bringing heat your way. Get ready for a gunfight.
ต่อสองอีกอัน ฮอมาแล้วเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
สู้ชีวิต
โอ้ยโอ้ย
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
สู้ชีวิตจังโว้ยอ้าว
คน
คน
คนปะ
เหรอ
บอท
ไม่เห็นขึ้น
บอทสไน
ไอ้เหี้ยแม่งได้ยินเสียงจิ้วจิ้วเบาๆ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่บอทใช่บอทเหรอวะ
คนไอ้ตัด
เออสไนเก็บเสียงอย่างงี้มึงบอกบอทกูงงเลย
ไม่รู้อะ
มันไม่ขึ้นล้มด้วย
เกิดใกล้จังวะไอ้เหี้ย
อยากส่องกล้องแต่แบบมุม แม่งไม่ดีเลย
Ultra One, the safe is open. Secure all contents.
เก็บของได้ไหมมึงอะ
ได้ airstrike มาสองอัน
เก็บไปก่อนนะ
We lost our recon drone.
อ่ะ กูไม่ไม่ได้อยู่ในระยะใกล้มากอะไอ้สไนนั่นอะไอ้สไนเก็บเสียงที่ยิงพวกเราอะ
ตอนแรกมันอยู่บนหลังคาแล้วมันก็โดดล่มไปข้างหลัง
เดี๋ยวเถอะมาเซลเดี๋ยวมึงจะโดน
โดนสไนป์
อืม
อ่าไม่มีอะไรให้กูเก็บเลยปะ
ได้ชุบตัวเอง
เออ
ได้เป่าชุบอะ
ปะอ้อมไปกันเรา
<chuckles> ประโยคก่อนที่มึงหลุดก็คือประโยคนั้นแหละ <chuckles>
<laughs>
หึ
อ่ะกูได้กูได้ยาลูกกอก
<chuckles>
อย่าลูกเกาะ
ประโยคก่อนหน้านี้ที่ไอ้เหวยมันก่อนหลุดไงพี่ กูได้ยาชุบตัวเองกระเป๋าชุบตัวเอง
อ๋อ
<chuckles> เออกูรู้สึกว่ากูกระตุก
<laughs>
อืม
ไป
ปกติกล่อง
โอ้ย
พยาบาล อุ๊ย
ซ้าย
มันยัง
กูเห็นแล้ว
ยังยิงอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่
มีเป่าชุบเป่าชุบ
ไม่กูกูถือแล้วมึงถืออะไรเว้ยตอนเนี้ย
กูถือแล้ว
กูเออสองรอบไปเลย
Ultra One,
กูไม่มี
completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades.
เล็กๆเก็บไอ้นี่ หน่อย
อะไรวะโอ้โห
กูเอง กู ว่ากูกดเก็บแต่ไม่ได้มา
ผมว่ากูเก็บมาแล้ว
กูไม่มีชุบตัวเองนะ
อ่าคีมาวิ่งมาให้ได้ก่อน
เออ
ไกลขนาดนี้เขาก็ขยันแซวนะ
โหมันไม่กะฆ่ากูอะเลยเฮดช็อตกู
ตรง ตรงตรงนั้นมีคนอ่ะตรงที่เราต้องไปอ่ะ
กูว่ามันไล่เรามาแหละ
ไอ้สาด
เอาไงอะจะแคมป์หรือจะวิ่งแต่ว่ากูบอกก่อนนะว่ากูไม่มีเกาะเหลือสักอันเลย
ต้องฟาร์มก่อน
พี่ เกาะ
เล็ก
เกาะอันสุดท้าย
แม่งตอนแรกกูนึกว่าอยู่หน้าเราตรงที่ไอ้เหวยปิงแม่งเลี้ยวมาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยกูโดนยิงฟรีไปดิ
ๆก็ก็ตอนในนี่แหละตอนมึงมาชุบกูอ่ะ
กูชุบ
พอเห็นกูเห็นมันโดดลงมันก็น่าจะเปลี่ยน position ตอนนั้นแหละ
<laughs> กูเห็นนะ
ถ้าถือถ้าถือเซนดี้มึงโคตรเหี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาไง
ใช้เวลาตั้งพอสมควร แต่เราไม่ <chuckles>
กูก็ถึงได้ถามไงว่าไง
ไม่รู้จะเอาไงเลยอ่ะเหี้ยปืนกูก็ marksman จะไปสู้ snipe ก็สู้ไม่ได้
ก็มีสไนโง่ๆให้นะเว้ยเอาปะ
<laughs> มึงจะให้กูถือ marksman คู่ snipe เหรอ
ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเปล่าวะตอนนี้
ฝึกใช้กระสุนเหมือนเหมือนกันได้เหี้ยเว้ย
เฮ้ย มึงจะแย่ไปแล้วเว้ย อันนี้
เออเวลก็ได้เวลก็ดูดี
เดี๋ยวกูถือเอง snipe อะ
เฮ้ยกดผิดชิบหาย แล้ว
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
ไปแล้วอาวุธสุดท้ายของมนุษยชาติเฮียเอ้ย
มึงแอบ snipe ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ช็อกสติ๊ก
อ๋อ <laughs>
นึกว่าตัวเองถือกล้องไงลืมไปไม่ได้จับกล้อง กดฟุบคว้างไปเฉยเลยกูโอ้
ไม่ใช่ว่ากล้องวงจรปิด
รวดเร็ว
กล้องวงจรปิดมันถือค้างไม่ใช่เหรอวะ
วิ่งวิ่งขึ้นเนินปะล่ะ
อืมไป มั่นใจนะว่าปลอดภัย
ไม่รู้
แป๊บหนึ่งนะผมไปก่อนเลย
ของผมเป็นกระเป๋าเหลืองอะ ชุดก็เหลือง แต่ไอ้เหว่ยอะกระเป๋า ดำ
มันกูจะไม่เห็นเลยนะ
<chuckles> มันอยู่บนเนินหรือเปล่า <chuckles>
กูพยายามมองอยู่ดี
ไม่ เนิน เนินที่ไอ้เหว่ยเดิน ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวไอ้เผยดิเดียนจัด เอาขึ้นไม่ได้อะถามจริง
อุ๊ย อย่างน้อยมันก็ปีนง่ายกว่า กว่าที่เคยปีนมา
ยังอยู่อยู่เลยวะ
โอ้ย
ไป ไป quest เถอะไป
อืม
เวทก็อยู่ตรงนั้น
เปิด ยู เอวี แล้ว ซ้ำแล้ว พี่
ก็เช็คบนรถไฟเฉยๆมึง
ส่องนานเดี๋ยวมัน แสงมันส่อง แสงมันเยงตา
เข้าใจแต่ถ้ามันเจอเราก็ต้องยิงอยู่ดีปะวะ มัวแต่กลัวแสงส่องไม่ได้ข้อมูลเพื่อน
ว่ารถไฟก็ไม่น่าจะผ่านมั้ง มันน่าจะเลยไปเลย
ปะ
เฮ้ย มีแสงจากโลหาน
โอ
ส่องอะไรวะ
้ย
ฝั่งนี้ก็มี <chuckles> แต่อันนั้นตรงนู้น ตรงนู้นตี้เคส แต่ตรงเนี้ย ใกล้ ๆ ตรงเนี้ย หนึ่งแสงเมื่อกี้ยิงขึ้นฟ้า
โน่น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 มีคน เห็นวิถีกระสุน
มันอยู่คนละทางกับที่ไอ้คีปิ งเลยนะ
Ultra One, enemy operators
ใช่
มันมีสอง
have secured a
ใช่
จุด
weapons case.
สองตี้
มันมีสองจุด
Targets are marked on your tac map.
เออ ทนายกูก็ไม่ได้ยิงไกลเลยเก็บเสียงก็ไม่มี
พักแมนกูเสียงนี่เบามากมั้ง ระยะก็ไม่ถึง
อือ <chuckles> เอส พี เอ็กซ์ แปดสิบ ยิงได้มั้ง
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
เห็นไหมทางขวาทางขวา
มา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 
มันยังอยู่อีกตัวเดิมเลยตัวที่ยิงเราในต้นเกมอ่ะ อืม
โอ้ย
มึง อะไรกับกูเรื่องหนาวะ
แม่งเอ้ย
เออ
โอ้มันเห็นไอ้เน็กแล้ว
เออ
ซ้ำไอ้เน็กอยู่
ตามกูอยู่
Stay alive. You'll live.
วิ่ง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  ลงเนินลงเนิน
เฮียทำไมกูต้องเหนื่อยแบบนี้วะกูไม่เข้าใจอ่ะกูแค่จะมาทำ quest
อ่า ไปลงเนิน
โอ้ยกูรู้
เจอเจอเนินปุ๊บโดด
เออ โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว
อ้า อย่า อย่าเน็กอย่า มันออกโซน อ้า
มึงรู้มึงรู้ไหมกูถือแต่ปืนหนักๆซาคินนี้นะไหน
โอ้
อ๋อ
โอ้
ไปแล้ววิ่งแล้วอ้า
ทำไมชีวิตต้องเหนื่อย
มีสโมก
สไลด์เอฟเฟกต์ได้ไหม
ขนาดนี้
มีสโมกไหมเย้ย
ไม่ม
ไม่มีมีแต่แฟลชมี
ี
แก๊สน้ำตาเงี้ย
โอ้
โอ้โห
วิ่งออกขวาด้วยเนินเนินมันไอ้นี่เนินมันแหว่งเนินมันแหว่ง
เย้ โอ้
ออกขวาเนินนี้ลงไปเลย
อืม ทำไมทำไมแล้วเป็นอย่างนี้วะ
<chuckles>
คือ กูจะทำ quest กูแค่จะมาขอไอ้เพื่อนทุกคนอย่าเพิ่งยิงกู
<chuckles> ยิงปุ๊บของหายเลย <chuckles> หายคู่เลย
โอ้ยเย้
กูไม่ไหวแล้วกูจะบ้าตาย
เหี้ยเหี้ย
นี่มันแม่งเหมือนเป็นเป็นชีวิตผู้ร้ายอ่ะ
เฮ้ยเว้ยกระเป๋ากลาง กระเป๋ากลางเก็บให้ดีกว่า เก็บให้ดีกว่าให้ดีกว่า
เว้ยมันดำน้
นี่กระเป๋าโยนไปแล้ว
ำอ้าวไม่มีเฮียอะไรเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ก็กูรูดมาหมดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ตามมาอยู่ไหม ทำไมกูชอบโดนเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดตลอดเลยวะ
ก็เราไม่ได้มีเจตนาสู้ไงล่ะ
แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ยิงไอ้เว่ยกลางอากาศ
เอาไว้ว่าที่ตรงนั้นนะต่ำๆสามตีอ่ะ ก็ไม่อยู่แล้วแหละ
โอ้ย โอ้ยเอ้ย
ใช่ไหมเรายึดเรายึดแต่ละจุดนี่แบบน่ารักขนาดนั้นเลย
เฮ้ย หอนั้นมัน หอบอทโอเคหายไปแล้ว
แย่ว่ะ
เยอะจริง
เฮ้ย
มีเกาะสามเหมือนไม่มี
ก็ไม่มีอ่ะตอนนี้ไม่มี
ไม่เล่นแล้วแบบเนี้ยออกก่อนได้ปะ <chuckles>
เออออกก่อนไหม
<chuckles>
ปะ
มันไม่มีคนจริงๆใช่ไหมเริ่มไม่มั่นใจเลยสถานที่
กูไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่มีบอทเลยสักตัว
ใจคอไม่ดีเลย
ตรงนี้มันจุดเกิดคนด้วยแหละ
เอาไง
คงต้องไปเปิด
กูไปเองก็ได้ เฮ้ยดูใครไป
อุ๊ย
ไปกันทั้งหมดนี่แหละ
โห เทิงเทิง
โอกาสรอดแต่ละคนก็ต่ำเลีย ต่ำเตี้ยเลียดินอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าพอไปเปิดปุ๊บไอ้ตี้ เฮ้ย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 บนนั่นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เย้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหส่องไปกูเห็นเลยสัตว์ตรงนู้นไปไล่เหี้ย
กูไม่อยู่แล้วมึง
กูไปไล่สัตว์
กูปีตรงไหนวะเยอะแยะไม่ได้มึงเอาสัญลักษณ์ออกทั้งหน่อยได้ไหม
โอ้โหพ่อมึง ไอ้เหี้ยไอ้ กูกำลังพูดเลยแม่งไม่ใช่ว่าเราไปเปิดแล้วไอ้นี่นะ <laughs> ไอ้ตี้โน้นคงเห็นแบบเฮ้ยไม่อยู่ตรงนี้หันไปปุ๊บแม่งส่องเลย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากโดนชน
ไปยิงไอ้ตัวนั้นดิ หรือไอ้ตัวนั้นว่าตัวไล่วะ
เออ
ไม่รู้กูไปละ ลงน้ำเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไล่กูจังเลยสัตว์
เราไปทำอะไรให้มันวะ
เป็นเหี้ยอะไรฮะ
คืออย่างน้อยถ้ามันมีชื่อบอกอยู่ว่าเป็นใครกูจะนึกอยู่นะว่าเป็นใคร กูจะตั้งใจนึกแบบจริงจังเลย
เมื่อกี้ยิงล้มมันก็ไม่ขึ้นนะว่าชื่อ
เออกูโดนมันยิงล้มกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
รู้แต่คนแน่ๆบอทมันไม่ได้สไนเก็บเสียงกิ๊บขนาดนั้น อือฮึ เถอะปืนวิ่งจนปืนเวลอัพอะมึงคิดดู
มันยังตามมาอีกไอ้สัตว์
เถอะมีของสักหน่อยเถอะ
ขับรถไปเลยไหม จากที่เนี่ย มีรถไหม?
ได้นะ
รถอ่ะ
ฟาร์ม
หน้ากาก
ไม่มีอะสิ
ฟาร์มระเบิดฟาร์มกูเอาทุกอย่างตอนนี้
นี่ ๆ รถใกล้สุด ไป ๆๆๆ
ไปไป
วิ่ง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 
ๆ ๆ ๆ ๆ
โอ้ย
ไว้ตรงนี้เลย
สรุปกูเข้ามาทำอะไรวะเนี่ย
วิ่งเล่น มาเป็นเหยื่อ
แม่ง คนเหยื่ออารมณ์ ตอนดูเจอรี่วิ่งหนีทอมกูก็สนุกดีนะแต่ทำไมพอกูเรามาวิ่งหนีเองแม่งไม่หนุกเลยวะ
เคลียร์บอต เคลียร์บอต
เคเคเค
เริ่มไม่อยากปีนข้ามกำแพง อยากเดินข้ามมากกว่า
อุ๊ยเชี่ยตกรถ ไปยัง คนขับกูอะ
ขึ้นไปก่อน
โอ้ย
ขึ้นไปก่อนมาแล้ว
เอา
ไปไหน
ไปไหนก็ได้ไปก่อน
<chuckles> ไปไกลจากไอ้ตีนั่นนะ <chuckles>
ไปเลยเย้ยไม่อยู่กันเลยสัตว์ โอ๊ย
โอ้ทางวันเออยิงเราไม่เข้าหรอกเรานะ เออยิงมาโอ้ไอ้เหี้ย
โอ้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 
<chuckles> เออมันยิงรถเราไม่เข้าหรอกแต่มันยิงมึงเข้าอะ จนแมปแม่งเหลือแปดนาทีแล้ว วิ่งอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย คือเป็นตาที่ไม่ทำอะไรจริงๆนะ
ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรมึงเลยอ่ะมึงมาไล่กูทำไมอ่ะ
โอ้โห
โห เว้ยกูเข้าใจมันรถมันแข็งแกร่งเว้ย
<chuckles>
แต่มึงอย่าทดมึงอย่าเพิ่งมาทดสอบความแข็งแกร่งรถตอนนี้ได้ไหม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออก็ใกล้ๆที่ที่ตายก่อนหน้านี้ไงล่ะ <chuckles> ตายทีๆอะ
Ultra One, activity is increasing near your location.
ออกแม่ง เลยไหม
Stay alert.
หรือไม่ก็หาราคาก็ได้ในโกมาตัดต้องสองหมื่นกว่า ซื้อเกาะซื้ออะไรกัน
นี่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 
เอาแบบมี
ตรงนั้นมีร้านค้ากับ ยู เอ วี
เออแบบ
ไม่เมื่อกี้ไอสัตว์
ฮะ
เมื่อกี้ข้างข้างปั๊มน้ำมันไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้ดูกูเมื่อกี้กูดูแมปอยู่
ถึงเลี้ยวมานี่ไงเย้ย
อย่ามี homing ขึ้นแล้วกันแค่นั้นแหละ <chuckles>
ติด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 
โหต้องเคลียร์อาคารนี้ด้วยเหรอวะ
ขึ้นดาดฟ้าไงอาคารนี้
จัก ไหนวะ วิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเข้าห้องน้ำแล้วโอ้ย ตุกล็อก
ห่วยไปซื้อเกาะข้างนอกก่อนก็ได้
โอเค
ซื้อมาเผื่อเลยนะ
เออ
มันขึ้นตรงไหน
ซื้อเผื่อตัวเองก่อน
อ่ะทำไมไม่พอซื้อเกาะสาม
หึ มีเสียงข้างหลังตรงนี้
ได้ยินเสียงใช่ไหม ได้ยินเสียง
เติมเกาะก่อนเติมเกาะก่อน
นี่นี่ทางนี้ทางนี้เสียงนั้นเลย
มีอีกไหม ก็
เออรู้แล้วเก็บเก็บกี้เก็บ เก็บแล้วเราจะไปกันแล้ว
มีอีกไหมมีอีกไหม ปะปะ <laughs> ไอ้คือเชียอะไร อ่ะกูเอ็ม
<chuckles> เอาแต่ขอแล้ว ไม่อยากได้อย่างอื่น ไม่อยากเล่นแล้ว
ปะปะ
น่ากลัว
โอ้ย ปิดประตูยากจังเลยวะ
No ammo ใช่ no ammo
ยังไม่ได้ยินเลย
yes yes yes
<chuckles> ยังไม่รู้สึกว่าได้เล่นเลย ขึ้นมาหมดแล้วเว้ย
อืม
ไปเดี๋ยวมันไปทางไหน
จะออกเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยรถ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 คนรถคน
ไหนวะ
ทางซ้ายมึงอ่ะ โอ้
มองไม่เห็นนี่เหี้ย
โอ้ยอย่าชนต้นไม้ดิ
ทางนั้นก็มีคนเพื่อน
โอ้ย
เออโอ้ โอ้ โอ้ยกูดู
โอ้ยเหี้ย
One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
กูไม่เห็นกูไม่เห็นใน minimap อะ
เมื่อกี้มันขึ้นแว็บหนึ่งอะ
เออมาขึ้นแป๊บหนึ่ง
มองไม่เห็นอะ
เห็นรถเก๋งอะ
คิดว่าข้างบนจะมีไหม
อ่าน่าจะมี
ถามกูเหรอ ห้าสิบห้าสิบป่ะ
โอ้ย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 
ออกแบบนี้ก็ตีสองพอดีแล้วบอกเลย
ไม่ไหวนะคะไม่ไหวนะคะ เควสไม่เดินเลยค่ะปืนก็ไม่ได้เวล ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
คือถ้าไม่เปลี่ยนรถบอกแล้วเติมมีน้ำมันเติมให้ให้ได้อยู่ ติดลมอีกแล้ว
เออยังออกได้อยู่เว้ย
<laughs> แปลก
ออกได้ไว้เลย
ลูกออกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงดูหน้าจอแล้วแบบกูเบาให้กูออกมาสูดอากาศบ้าง
โอ้ยโอ้ย
เลือดก็ไม่ลด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอน้ำมันหน่อย
ๆเติมแล้ว
โอ้ย
<chuckles> คุณเหนื่อยมากนะแบบเนี้ย
<laughs> ตอนนี้กูเมารถเลย
Ultra One, actual. High winds are increasing in
ไม่ได้พกยาแก้เมามา
หน้าเมาอยู่
Move to an extract point before radiation spreads.
ไม่เชื่อ แม่ง
เห็นสมควรด้วย <chuckles> เมื่อกี้
โอ้ย หลงแม่ง
เดินไปไหม
โอ้ย
<chuckles> ยืนยืนมอง
แม่งปืนแม่งยิงอย่างยากเลย โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
ไม่กลัวไป
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
ฮัลโหล
เฮ้ย ฮัลโหล
กูค้าง
เฮ้ย ไม่ได้เว้ย เว้ย ไอ้เหี้ยเว้ย
เออ กูกลับมาแล้ว
กูรับ quest ให้แล้ว
อ้า
ชิบหาย
อ้าวอย่าอย่ายิงกูไม่ไม่อ้าวโอ้โอ้อ้าว
เก้าเก้าที
เก้าเก้า โอเคไปละ
ชั้นบน <laughs> มา โอ้ย
อ้า
แม่ง
เย้ยดูกูจะตายแล้ว
ตอนแรกก็ช่วยกันค้อนดีๆอยู่กูค้างก็แบบเว้ยเอาจริงดิ
ใช่เอาจริงไอ้เหี้ยไม่พูดเล่น
เฮ้ยเอ้ย
ไป ๆ ๆ ตอนนี้ออกให้เร็วที่สุดดีกว่า <chuckles>
อยู่ทำไมให้อายบ้านหนา
ฟาร์มเท่าที่ได้ แต่ตอนนี้เกาะเราเยอะแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เกาะ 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 เกาะ
อ่า
ไป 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 ไป
วิ่ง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 
วิ่งสุดได้แค่นี้ ถือไซคิด
โอ้ โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ กูถามมึงจริง้นะ
โอ
ว่ามึงบ่อนหรือเหี้ยอะไรเนี่ยกล่องกระสุนมีกันไหม
มี
โอ้
โยนแล้ว
อยู่ไหน โอ้อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
โอ้โอ้
แล้ว
ไปแล้ว
โอ้แป๊บนึง กูไปด้วย
เติมเกราะก่อน เติมเกราะก่อน <chuckles> เดี๋ยวต้องโดด สไลด์ลงดีกว่า เดี๋ยวเด่น กลัวโดนยิงกลางอากาศ เข็ด
เออ
อืม เอ้ย
โอ้
Ultra One, actual. You're approaching the hostage location.
เฮ้ย
Be advised, multiple targets on site.
พี่ไปไหน ห ลังนี้ <chuckles> เฮ้ย สนุก สนุก ดูแล้วสนุก
สนุกอะไรก่อน ไปไปไปเปิดประตู โอ้ย
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area.
เอาแล้วเหรอ
กูถามจริงนะเยอะมากเยอะมากมึง
เฮ้ย เข้าไปแล้วเหรอ?
One, the hostage is wearing an explosive vest.
เยอะ มาก มึง
Defuse it before it detonates.
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดตัวเองไอ้สัส
กู้อยู่ กู้อยู่ กู้อยู่
ทันไหม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอเค
Ultra One,
เก้าเก้าช่วยกูด้วยชั้นล่างบอดเยอะมาก อยู่นอกบ้าน
ชั้นบนไม่มีอะไรเลย
เอา
เอา
มึงช่วยจริงเปล่าเนี่ย
โอ้ ทำไมตานี้กูทำอะไรไม่ได้เลยวะ
เดี๋ยวเกาะเต็มเกาะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถือเอง พวกมึงเกาะสาม
มาปะ กี่อะไรวะ
ไม่เอ้ย
ทำไมทางออกไปอยู่ตรงนั้นวะ <chuckles>
ไอ้เจ้ยทำไมทางออกต้องอยู่ตรงโน้นโอ้โคตรไก่เหี้ย
ใครปาระเบิด
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้
ยังดียังมีเนินขึ้น
ดึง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 
โอ้โฮ <laughs> โคตรชัน
โอ้โหกูถามจริงนะ
โอ้ป่อมึงไอ้เหี้ยใครออกแบบคน
ทางนี้ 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 ทางนี้
เว้ยเว้ยไหวไหม เย้
โอ้
กูอยากเอารถมารับเลยสภาพแม่ง
โอ้
โอ
เย้ย้
ย
คือถ้ามัน มันมีสลิงมันก็ขึ้นไปได้เลยอะ แต่ว่า <laughs> มันแบกคนขึ้นสลิงไม่ได้
โอ้ถามจริง
ลองไหม
ไม่
เกมเกมมันเคยลองแล้ว
ได้ ๆ เคยลองกันแล้ว
โอ้ โอ้
<chuckles> เราเคยพิสูจน์กันมาแล้ว
เนี่ย
จำไม่ได้วะ
อ้า อะไรวะ
น่าเว้ย โอ้
อ้อม ไอ้เหี้ยโอ้ไหล
พี่ขึ้น พี่ขึ้น zipline มาเลย มีบอตอยู่ข้างหน้า เราต้องเคลียร์
อ๋อเคลียร์ให้หน่อย มาแล้วมาแล้ว
วงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ขออย่างเดียว
วงมาแล้ว
อย่าโดดอย่าโดดติดก็พอ
อย่าอย่าหล่นนะเอาดีๆนะ
โอเค
เออ
อีอีมา
โอเค มาแล้ว ๆขึ้นแล้ว
ไม่ไม่วางวางดิเออ
โอ้
ทรหดชิบหาย
โอ้
เย้ย
โอ้ เบ่งเอ้ย
โคตรเหี้ยเลย
กู
เออ <chuckles> แต่ละอย่างที่เจอ
โอ้ย
โอ้ย ทำไมวะตาท้ายมันต้องทรหดขนาดนี้เลยวะ
ความทรหดของพลทหาร
เหนื่อยเกิน
โอ้ บ้าบอ
เหมือนคนร้ายเหมือนผู้ร้ายข้ามดินแดนอะสภาพ
เหี้ย
ไม่ได้ quest อะไร ไม่มี อะไรคืบหน้า
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เหมือนลงมาเพื่อขึ้น เฉย
เอาคอนเทนต์มาดิ
ๆวิ่งให้หมดเวลาเลย
อะไรวะเนี่ย
โคตรแย่เลย